สวัสดีครับทุกท่านฮะพบกับเกม Zelda Breath of the Wild กันนะฮะ แล้วก็คลิปนี้เราจะมาตามหาภาพถ่ายของเจ้าหญิงเซลดากันนะฮะ ก็จะเป็นภาพที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งภาพนี้เนี่ยคำใบ้ของที่เขาที่เราได้มานะ ต้องบอกเลยว่าเล่นสมัยแรกๆเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลยฮะ จะบอกว่ายากก็ได้นะ คือคำใบ้มาแค่นี้เนี่ยมองยากจริงๆฮะ โอเค ตำแหน่งที่เราจะไปนะฮะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านคาคาริโกะตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นมาแถวๆบนศาลเจ้าแล้วนะครับ ตำแหน่งที่จะไปก็คืออยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีซุ้มประตูเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้มีศาลเจ้าอะไรบ้าง เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเปิดเลยนะ มันจะอยู่ในพื้นที่ของหอคอยฮาเตโนะตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะ ใครที่เล่นบน Nintendo Switch สอง หรือเล่นเวอร์ชันสอง เนี่ยนะครับ ก็สบายหน่อยเพราะว่ามันมีแอปเสริมนะฮะ มีแอปเสริมสามารถที่จะเช็คตำแหน่งทุกอย่างได้เลยนะ คือโคตรดีจริงๆนะ ต้องบอกเลยนะ สมัยที่ผมเล่นแรกแรกๆเลยนี่ โอ้โห กว่าจะแกะคำใบ้ได้เดินหาหรืออะไรต้องบางอาจจะต้องหาเว็บดูอะไรเงี้ยนะ สมัยนั้นเนี่ยอ๋อ อันนี้ภาคนี้ผมซื้อหนังสือมาดู เออ นะครับ <laughs> ซื้อ ต้องซื้อหนังสือมาดูเลยอะ คือเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะตอนแรกอะนะ โอเค ก็ระหว่างเดินทางก็อาจจะมีโม้บ้างนะ ก็ขออภัยนะครับ นี่ฮะ ก็ไปตามทางตรงนี้ ชุดเชิ้ตอะไรก็ยังไม่ได้ ผมว่าลงลงข้างล่างดีกว่า เฮ้ยล่วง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  โอ้โห โอ้โห ดีนะมีตรงนี้ <laughs> มีหินมากั้นไว้ โอเค วิ่งไปก็แล้วกันนะ ยังไม่ได้ไปหาชุดเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดความจำ เปิดภาพถ่ายตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นต่อนะ ก็พวกไอเทมชุด ดันเจียน นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากท่านติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะฮะ อย่างที่บอก เฮ้ย
おう。
ไอ้พวกนั้นหรือเปล่าอะ ไอ้พวกนินจา ไม่รู้จัก ฉันไปดีกว่า
ああ。
นั่นไง
うん。
อันนี้มันมาอยู่ๆก็ทักเราเฉยเลยนะ เราไม่ได้เข้าไปคุยกับมันนะ มาเลย นี่ไง นี่ไง เผาแม่งเลย <laughs> โอเคฮะ ไม่มีธนูเหรอ ไม่ยอมดรอปธนูนะ งั้นก็ไปต่อฮะโอเค มาถึงตรงนี้ละเนี่ย มันก็จะเป็นแม่น้ำตรงนี้แล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลย เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้มีศาลเจ้าจำได้แล้ว เออ โอ้ แย่แล้วฮะ ข้างหน้ามีพวกกอบบิดศัตรู ตรงนี้มีศาลเจ้า วิ่งไปเลยกันแล้วกันนะ อย่ายุ่ง <laughs> ตีแม่งก่อนเลย ใช่ป่ะ มีอยู่เนี่ย มีอยู่แหละศาลเจ้า ถ้าไม่ใช่ภาคนี้ก็ภาค Tears of the Kingdom อะ ตรงเนี้ยมันจะมีศาลเจ้า อุ๊ย ลืมไปนี่มันถือหอก ไม่มีนะ อ่า เนี่ยสัญญาณ สัญญาณนี้วิ่งละ เอ่อ ไม่มีไอเทมนั่นว่ะ ไอเทม ใบพัดไม่มี นะ เดินไปเนี่ยแหละ โอเค นี่ไงศาลเจ้าป่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ หรือว่าภาค Tears of the Kingdom วะ ตรงเนี้ย <laughs> บางทีเล่น เล่นอยู่ เล่นแล้วแบบสลับไปสลับ เอ่อ เล่นแล้วจำสลับไปสลับมานะฮะ โอเค โอ้ย มันเห็นเราแล้วเหรอขนาดนี้ โอ้เฮ้ย มีพวกมันอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย สีดำ อุ้ย สีดำน่า สีดำอันตรายนะ นี่ไง นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ก็ระวังกันนะฮะทุกคน ระวังนะ มีหลายสีเลย สีดำมันจะโจมตีหนักรุนแรงมากขึ้นนะ สีสูงสุดจะเป็นสี silver มั้งสีเงินน่ะนะฮะ ข้างหน้าก็ยังมีอยู่ เฮ้ย มันหลับอยู่เหรอ เอา <laughs> ใช้ของเล่นกันแล้วกัน โอเค ไปต่อ ไปต่อ ใกล้ถึงแล้วนะ จุดที่ยากก็คือตำแหน่งของมันนะฮะ แต่ถ้าวิ่งมาก็เนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการปะทะกับใครก็วิ่งตามบนเนินเขาก็ได้ฮะ อันนี้เราวิ่งข้างล่าง เจอเต็มไปหมดเลยนะ โอเค มาถึงแล้วทุกคนนะ ก็ไม่ยากมากนะครับ ใครที่ไม่ต้องการปะทะก็วิ่งหนีก็แล้วกันนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย